Zoo แปลว่าสวนสัตว์ และ Zodiac แปลว่าราศี เพราะงั้น Zoodiac ในคลิปนี้เราก็เรียกมันว่าสัตว์ราศีกันละกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอาการ์ดซีรีส์ที่มีชื่อว่า Zoodiac มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Zoo แปลว่าสวนสัตว์นะครับ แล้วก็ Zodiac แปลว่าราศีนะฮะอันนี้ก็เกริ่นไว้ในของ intro แล้วนะครับว่ามันเอามารวมกันนะ แล้วก็กลายเป็นคำว่า Zoodiac นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพวกแบบสัตว์อสูรที่ว่าด้วยเรื่องของการเป็นราศีต่างๆนานานะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจนะ วันนี้ผมเอาการ์ด 16 ใบมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ โดยที่ว่าจำนวน 16 ใบนี้ถ้าแบ่งแล้ว Monster Effect มี 6 แล้วก็ Xyz ก็มีอีก 6 แล้วก็มีการ์ดเวทมนต์2กับดัก 2 ครับผม สัดส่วนการ์ดค่อนข้างเท่าๆกันเลยนะครับ ทั้งที่มันไม่ควรจะเท่ากันนะ Monster Effect ควรจะมีมากกว่า Monster Xyz ซะอีกครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันนะครับ ชื่อซีรีส์ของมันนะอ่านว่า Zoodiac ในตอนที่ผมพูดชื่อการ์ดนะครับผมอาจจะพูดเป็นอีกชื่อหนึ่งครับผมก็คือจะเป็นสัตว์ราศีนะครับตรงตัวเลย เพราะว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะใช้คำว่าจูนิชิชิครับผม ซึ่งจูนิชิชิเนี่ยมันก็เขียนเรียงกันเป็นคันจิว่า 12 แล้วก็สัตว์นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะอ่านเป็นแบบ adjective นะครับหลังมาหน้าก็จะเป็นสัตว์ราศีนั่นเองนะครับ จะเรียกเป็นสัตว์ 12 มันก็จะดูแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าชื่อของภาษาอังกฤษก็เป็น Zoodiac อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งอย่างแบบพวกซีรีส์สัตว์ราศีอย่างเงี้ยผมเองก็เพิ่งเคยรู้จักตอนที่จะได้ทำคลิปนี้แหละครับ ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมาในยุคของ Xyz นะเพราะว่าตอนที่การ์ด Xyz เริ่มเข้ามาเนี่ยผมก็จำได้ว่าผมเริ่มเล่นน้อยลงแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ มาอวดกันเลยว่าเคยเล่น deck นี้เคยเจอ deck นี้เคยปะทะ deck นี้มาแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการ์ด 16 ใบที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ การ์ดใบแรกเลยนะครับผมสัตว์ราศีไวเปอร์ครับ สัตว์ราศีไวเปอร์เป็น monster effect ธาตุดิน เผ่านักรบสัตว์เลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 400 ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับ คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์ที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัว หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field นะครับกลายเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้ของตัวไวเปอร์นะครับสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะ โดยมอนสเตอร์ Xyz นะครับที่มีเผ่าดั้งเดิมเป็นนักรบสัตว์ ถ้าเกิดว่ามีการเอาการ์ดใบนี้ไปเป็นวัตถุดิบ Xyz ของมันนะครับมอนสเตอร์ Xyz ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ครับผมคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Xyz ตัวนั้นทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งหลังจบ damage step แล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมไปครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศี Google ครับผมสัตว์ราศี Google เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล 4 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 1,200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้ เราจะสามารถเลือกการ์ดสัตว์ราศี1ใบจากในสุสานของเรายกเว้นตัวของ Google เองนะการ์ดที่เราเลือกนั้นนะครับสามารถเอากลับเข้าไปใน deck ได้ครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ที่มีเผ่าดั้งเดิมเป็นนักรบสัตว์นะครับมอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ครับผมนั่นก็คือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นโดนมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งใช้เอฟเฟกต์เล็งเป้ามานะครับเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed แล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไปได้ครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีซาราเบตครับผมสัตว์ราศีซาราเบตเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติ หรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดสัตว์ราศี1ใบจากบนมือแล้วก็ทิ้งลงสู่สุสานไปนะครับพอทิ้งลงสู่สุสานไปแล้วเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบครับผมการ์ดสัตว์ราศีที่จริงแล้วเนี่ยก็นับพวกเวทมนต์กับดักด้วยเนาะเพราะว่าพวกนั้นชื่อก็ขึ้นต้นด้วยสัตว์ราศีเช่นกันส่วนเอฟเฟกต์ที่2ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์ Monster Exceed ตัวนั้นก็จะได้รับเอฟเฟกต์ด้วยเช่นกันครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือ Monster Exceed ที่มีการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบนะครับถ้ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีมอร์โมรัตครับผมสัตว์ราศีมอร์โมรัตเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี0ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราอัญเชิญมันลงมาแบบปกติได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดสัตว์ราศี1ใบจากใน deck ส่งลงสู่สุสานไปครับและเช่นกันถ้าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ที่มีเผ่าดั้งเดิมเป็นเผ่านักรบสัตว์ Monster Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ครับคือ turn ละครั้งสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจากตัวมันไป1ใบได้ หลังจากนั้นอัญเชิญสัตว์ราศีมอร์โมรัต1ตัวจากใน deck หรือจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีราบิน่าครับสัตว์ราศีราบิน่าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี800ป้องกัน800การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราจะสามารถเลือกการ์ดสัตว์ราศี1ใบจากสุสานของเรายกเว้นตัวของราบิน่าเองนะเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Exceed ตัวใดที่มีเผ่าเป็นนักรบสัตว์นะแล้วก็มีการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ Exceed มอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นก็จะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ครับผมคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานการ์ดเวทมนต์เล็งเป้ามาที่มอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นเราสามารถถอดการ์ดใบนี้ที่เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่เนี่ยแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลได้นะครับถือว่าเอฟเฟกต์ของมันค่อนข้างแหวกแนวเนาะเล่ามาถึงตรงนี้นะครับเวลามันเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ตัวอื่นกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นแข็งแกร่งขึ้นได้นั่นเองครับตัวต่อไปสัตว์ราศีรัมครับผมสัตว์ราศีรัมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี400ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเราจะสามารถเอามอนสเตอร์สัตว์ราศีจากในสุสานของเรายกเว้นตัวของรัมเองนะครับเอาการ์ดใบนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลย นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์มอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ด้วยครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักเล็งมายังการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถถอดการ์ดใบนี้ที่เป็นวัตถุดิบ Exceed แล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักนั้นไร้ผลได้ครับผมเป็นไงครับ 6 ตัวเอฟเฟกต์ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ อย่างแรกคือมันสามารถไป support พวกแบบมอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์ได้นะครับไม่แน่ใจว่ามอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์เนี่ยมีเยอะกว่านี้อีกไหมนะครับแต่ว่าพวกมันเองก็เราสังเกตได้เนาะว่าพวกมันก็เป็นนักรบสัตว์ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นมอนสเตอร์ Exceed อีก 6 ตัวที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เดาได้ไหมว่ามันเป็นธาตุดินเผ่านักรบสัตว์กันหมดเลยครับผมและอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตเลยก็คือว่ามอนสเตอร์ที่ผมเล่ามาทุกตัวเป็นเลเวล4ครับมอนสเตอร์ Zoodiac หรือสัตว์ราศี 6 ตัวเป็นเลเวล4ทั้งหมดท่านผู้ชมคิดว่ามอนสเตอร์ที่เป็น Exceed จะ rank เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวแรกเลยนะครับผมสัตว์ราศีไวโบครับผมสัตว์ราศีไวโบเป็นมอนสเตอร์ Exceed เผ่านักรบสัตว์ rank 4 พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล4ถึง 5 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับตัวของสัตว์ราศีไวโบนะครับ turn ละครั้งเอฟเฟกของตัวไวโบนะครับคือ turn ละครั้ง มันจะสามารถอัญเชิญ Exceed ได้โดยเอาไป overlay กับมอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศีครับผมยกเว้นตัวของมันเองนะหมายความว่าพวกสัตว์ราศีต่างๆนานาที่ยืนบน field เราก็สามารถค่อยๆทยอยนะครับ turn ละครั้งค่อยๆปั๊มปั๊มปั๊มวัตถุดิบ Exceed ให้มีเพิ่มขึ้นไปได้ครับผมเพื่อที่เราจะได้ใช้งานเอฟเฟกของมันนะพลังโจมตีป้องกันของไวโบนะครับจะเพิ่มขึ้นตามมอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศีที่เป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับตัวมันครับผมพลังโจมตีเท่าไหร่ป้องกันเท่าไหร่ก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นเลยครับซึ่งถ้าพูดในมุมนี้นะครับการเพิ่มพลังของตัวไวโบนี่คือดีมากๆเลยนะตอนที่อัญเชิญมันนะครับเราต้องใช้วัตถุดิบ 5 ตัวใช่ไหมครับแล้ววัตถุดิบ 5 ตัวท่านผู้ชมคิดเหรอว่าพลังโจมตีมันจะน้อยๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังสามารถเอามอนสเตอร์ที่เป็นแบบสัตว์ราศีมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมันได้ เท่ากับว่ามันสามารถเหมือนกับเพิ่มพลังทางอ้อมได้นั่นเองเนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงครับผม <laughs> บอกได้เลยว่าพลังโจมตีเยอะแล้วโจมตีได้โดยตรงอย่างนี้ศัตรูก็ไส้แตกได้เหมือนกันนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่3นะครับคือถ้าหากว่าตัวมันมีวัตถุดิบ Exceed อยู่ 12 ใบขึ้นไปปุ๊บเวลาที่เราสามารถโจมตีแล้วก็มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้จากการต่อสู้ให้เราส่งการ์ดทุกใบที่อยู่บน field และอยู่บนมือของอีกฝ่ายลงสู่สุสานไปให้หมดครับแล้วก็การ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันครับผมอารมณ์ประมาณว่าพลังเยอะคลั่งได้อะไรพวกนี้ไปนะครับผมการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีไรกะครับผม สัตว์ราศีไรกะเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ rank 4 พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุชัดเจน การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Exceed ลงมาครับตัวของไรกะเองก็เช่นกันนะครับ turn ละครั้งเราสามารถที่จะเอาสัตว์ราศีมาเป็นวัตถุดิบ Exceed เพิ่มเติมให้กับการ์ดใบนี้นะครับ overlay แล้วก็อัญเชิญ Exceed ได้ turn ละครั้งนั่นเองครับผมซึ่งหมายความว่าวัตถุดิบ Exceed ของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปทุก turn แต่ก็เงื่อนไขเดียวกับตัว y b o มันไม่สามารถเอาไป overlay กับการ์ดที่มีชื่อเดียวกับตัวมันได้ ซึ่งก็คือตัวมันเองนั่นแหละนะพลังโจมตีพลังป้องกันของการ์ดใบนี้ก็จะเท่ากับสัตว์ราศีที่เป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับตัวของมันเองครับก็พูดเหมือนกับตัว y b o นะครับว่ามันน่าจะมีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าน่าจะไม่เยอะขนาดนั้นเพราะว่าดูแล้วมันไม่ได้มีการใช้เป็นภาคบังคับว่าต้องใช้ตั้ง 5 ตัวเหมือนกับตัว y b o นะตัวไลกะเนี่ยมีแค่ 2 ตัวก็สามารถอัญเชิญ Exceed ได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ยังไงมันก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีด้วยการเอาวัตถุดิบ Exceed มาเพิ่มให้กับตัวมันได้ไงส่วนเอฟเฟกที่2นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ 1 ใบ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์สัตว์ราศีที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัว เอาการ์ดใบนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้ของตัวไรกะนะครับเอฟเฟกของมันจะถูกทำให้ไร้ผลแล้วก็เอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ไม่ได้นะครับเท่ากับว่าเอฟเฟกของไวโบเมื่อกี้แล้วก็ไรกะนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอามอนสเตอร์ที่การ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ก็ไม่สามารถทำได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีบูฮอนนั่นเองครับสัตว์ราศีบูฮอนเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ rank 4 พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุชัดเจนไอ้นี่เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมา แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราสามารถเพิ่มวัตถุดิบ Exceed ให้กับตัวมันได้ด้วยเงื่อนไขเดียวกับการ์ด2ใบที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับผมและเอฟเฟกต์หลักของมันก็จะมี 2 อย่างนะครับอย่างแรกคือการเพิ่มพลังโจมตีป้องกันตามสัดส่วนของมอนสเตอร์สัตว์ราศีที่มาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมันเช่นเดียวกันครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ 1 ใบ หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์ 1 ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมโดยมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ตัวนั้นจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่สามารถอัญเชิญได้ตามปกตินะครับผมเขียนอย่างนี้ก็หมายความว่าแบบเอามอนสเตอร์ที่แบบมีเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษเท่านั้นอย่างเงี้ยไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้พวกแบบสัตว์ราศีมันก็สามารถอัญเชิญได้ตามปกติอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีแฮมเมอร์คองครับผมสัตว์ราศีแฮมเมอร์คองเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ rank 4 พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล4 3 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Exceed ลงมาครับและตัวนี้เองก็เช่นกันนะครับทุก turn เพิ่มวัตถุดิบ Exceed ได้เอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกแรกก็ต้องว่าด้วยเรื่องพลังโจมตีป้องกันนะครับเกิดจากผลรวมของมอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศีที่อยู่กับตัวมันนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน monster zone โดยที่ว่ามีวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกสัตว์ราศีตัวอื่นเป็นเป้าโจมตีได้ยกเว้นการ์ดใบนี้เท่านั้นครับผมน่าถือว่าเป็นตัวป้อมปราการที่สามารถป้องกันการโจมตีได้นั่นเองเนาะและเอฟเฟกที่3นะครับคือในทุกๆ end phase ของเราแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งให้เราถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ไป1ใบครับผมการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีรันเซียครับผม สัตว์ราศีดันเซียเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ rank 4พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุชัดเจนครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล4 4 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับแล้วก็ในแต่ละ turn นะครับ turn ละครั้งก็สามารถเอามอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศีมา overlay กับตัวมันได้นั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้พลังโจมตีป้องกันก็เท่ากับตัวมอนสเตอร์สัตว์ราศีที่อยู่กับตัวมันนั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกต์หลักของมันคือ turn ละครั้งนะครับถอดวัตถุดิบ Exceed 1ใบแล้วก็เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field 1ใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับโดยเอฟเฟกต์นี้ของตัวดรันเซียก็สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับคืออย่างตัวดันเซียเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับคือแบบว่าใช้วัตถุดิบ Exceed เพื่อทำลายการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ใช่ไหมครับแล้วก็การ์ดใบนี้ผมจะบอกว่ามันโดนแบนครับเพราะว่าถ้าเอาความสามารถตั้งต้นที่ว่ามันสามารถอัญเชิญ Exceed โดยเอามอนสเตอร์สัตว์ราศีบน field มาทำการ overlay กับมันได้อย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันก็สามารถทำลายการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งได้รัวๆนะครับมันจะโกงเกินไปก็ไม่แปลกนะที่จะถูกแบนไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีไทกริสครับผมสัตว์ราศีไทกริสเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ rank 4พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล4 3 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมาแล้วก็ turn ละครั้งมันสามารถเอาไป overlay กับมอนสเตอร์สัตว์ราศีตัวอื่นบน field ได้พลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามผลรวมของมอนสเตอร์สัตว์ราศีแต่ละตัวเช่นกันนะครับเอฟเฟกต์หลักของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ไปได้นะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศี1ตัวจากในสุสานของเราและมอนสเตอร์ Exceed 1ตัวบน field ของเราเช่นกันนะครับหลังจากนั้นเอามอนสเตอร์สัตว์ราศีที่เราเลือกจากสุสานนั้นไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ Exceed ที่เราเลือกตอนแรกนั่นเองเอฟเฟกต์การปั๊มพวกแบบวัตถุดิบ Exceed นี่คือเหลือแหล่จริงๆนะไม่แปลกใจเลยนะที่ไอตัวดันเซียเมื่อกี้มันจะถูกแบนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างนะครับผมพวกสัตว์ราศีจะมีการ์ดเวทมนต์กับดักอะไรกันบ้างหนอยังเล่นกับพวกวัตถุดิบ Exceed อยู่หรือเปล่านะการ์ดใบแรกเลยผนึกกำลังสัตว์ราศีครับผนึกกำลังสัตว์ราศีเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา1ใบครับแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก deck 1ตัวโดยเป็นมอนสเตอร์ที่ติดชื่อสัตว์ราศีนั่นเองครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดและถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกสัตว์ราศี1ตัวบน field ของเราแล้วก็เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นสัตว์ราศี1ตัวบน field ของเราครับเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนะครับไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ครับกะแล้วว่าการ์ดเวทมนต์มันก็ยังต้องมีเรื่องของการเอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed อีกนะการ์ดใบต่อไปจะเป็น Zodiac Sign ครับผม Zodiac Sign เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยเวลาที่มันหงายหน้าอยู่บน field นะครับมันจะทำให้มอนสเตอร์สัตว์ราศีบน field ของเราพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 300 ครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field zone แล้วบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์อยู่นะอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถโจมตีใส่เฉพาะนักรบสัตว์ที่มีพลังโจมตีสูงสุดบน field ของเรานั่นเองครับอันนี้นับเฉพาะเผ่านักรบสัตว์นะสมมติเผ่านักรบสัตว์ยืนเรียงกัน4ตัวอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีได้เฉพาะตัวที่พลังโจมตีสูงสุดครับแต่ว่าถ้ามีเผ่าอื่นปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็โจมตีเผ่าอื่นได้นั่นเองนะ และเอฟเฟกที่3นะครับคือ turn ละครั้งเวลาที่มอนสเตอร์สัตว์ราศีบน field ของเราจะถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดเราจะสามารถเอาการ์ดสัตว์ราศี1ตัวจากบนมือหรือจากบน field ของเราทำลายแทนได้นั่นเองครับเป็นสัตว์ราศีก็ต้องปกป้องเพื่อนพ้องกันเองว่างั้นเถอะนะการ์ดใบต่อไปสัตว์ราศีจู่โจมต่อเนื่องครับสัตว์ราศีจู่โจมต่อเนื่องเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เวลาเปิดใช้งานนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นสัตว์ราศี1ตัวบน field ของเราหลังจากนั้นนะครับให้เราเอามอนสเตอร์ที่เป็นสัตว์ราศีเช่นกันนะครับอีก1ตัวนะจากใน deck มาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ครับผมมันเป็นการเอาวัตถุดิบ Exceed มาทางไกลมากนะครับดึงจาก deck กันมาเลยทีเดียวส่วนเอฟเฟกที่2นะครับคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกนอกเกมไปหลังจากนั้นนะครับเลือกการ์ดสัตว์ราศี5ใบที่อยู่ในสุสานของเราโดยต้องเป็นการ์ดที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับเอาการ์ด5ใบนั้นสับกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นจั่วการ์ด1ใบโดยเอฟเฟกนี้ของการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานครับการ์ดใบต่อไปการร่วมเดินทางของสัตว์ราศีครับการร่วมเดินทางของสัตว์ราศีเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับซึ่งการ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แรกตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักปุ๊บถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นสัตว์ราศีของเราต้องการใช้เอฟเฟกต์โดยที่ต้องถอดวัตถุดิบ Exceed ของมันไปนะครับเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของมอนสเตอร์ Exceed ตัวอื่นที่อยู่บน field แทนได้ครับผมให้นึกภาพว่าเป็นการร่วมเดินทางไงนะครับก็มีการแบ่งปันวัตถุดิบ Exceed ไปใช้เฮ้ยนายไม่มีวัตถุดิบ Exceed เหรอเราให้วัตถุดิบ Exceed เราไปใช้แทนได้นะอะไรเงี้ยนะครับผมภาพจะประมาณนั้นครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไปแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อสัตว์ราศีที่เป็น Exceed 2ตัวจากบน field ของเรานะครับโดยมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งจะกลายเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด16 ใบของพวกสัตว์ราศีต่างๆนานานะครับซึ่งก็เป็นมอนสเตอร์ที่ทรงเสน่ห์แล้วก็ดู balance กันดีมากเลยนะครับมอนสเตอร์เอฟเฟก6ตัวมอนสเตอร์ Exceed 6ตัวเป็นเลเวล4เป็น rank 4กันหมดเลยนะเราก็จะเน้นไปในเรื่องของการอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ลงมาเพื่อที่จะใช้งานเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเพราะว่ามอนสเตอร์ Exceed ของพวกมันก็จะมีจุดร่วมกันที่ว่าพลังโจมตีป้องกันของมันจะค่อนข้างสูงนั่นเองนะถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ deck นี้นะครับผมเคยเล่นกันหรือเปล่าหรือเพิ่งมารู้จักผ่านคลิปนี้นะครับก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะว่ารู้สึกยังไงกับการ์ดเหล่านี้ได้นะครับหรือมีข้อมูลเสริมไหมว่าเฮ้ยถ้าจะเล่น deck นี้เนี่ยมีอะไรที่สามารถใส่เพิ่มเติมจากการ์ด16 ใบนี้ที่ผมเล่าให้ฟังไปได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ